อดีตอันหอมหวาน วันวานอันแสนสุข เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ของเหล่าเรือจ้างผู้ยิ่งใหญ่
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิตคน หนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าสิทธินั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน เป็นคนดี
สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการ และ คณะรองผู้บริหารทั้งสามท่าน ดิฉันนางสาวนิตยากฤษณะประกรณ์กิจ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี วันนี้ถือว่าเป็น เวลาที่ดี นะคะ ในการที่จะได้มา พูดคุยนะคะ ในเรื่องของเอ่อความประทับใจนะคะ เอ่อ เพราะว่าคุณครูมาสอนที่นี่ ทั้งหมด ประมาณ สาม ปีครึ่ง นะคะ คุณครูย้ายมาจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวยนะคะ แล้วก็ มีเลือกอยากที่จะมาสอนที่โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี เพราะว่าที่โรงเรียนนี้ค่ะ มี คณะทำงานนะคะ ที่เข้มแข็ง มีคณะนักเรียน นะคะ ที่น่ารักนะคะ ตั้งใจเรียน นะคะ และ เป็นโรงเรียนที่ มีคุณภาพ มีชื่อเสียง นะคะ คุณครูทุกคน คุณครูทุกท่าน ตั้งใจทำงาน นะคะ ตั้งใจสอน คุณครูสอนมาหลายโรงเรียน แต่คุณครูก็มาพบนักเรียนที่นี่ คณะทำงานที่นี่ ที่ครูมีความ ประทับใจนะคะ ในเรื่องของการ ทำงานมากๆนะคะ และ ในโอกาสของวันนี้สิ่งที่ครูอยากจะฝาก นะคะ หลังจาก ที่ครูจะ หมดเวลาราชการ คือเกษียณราชการแล้ว นะคะ ความเป็นครูของครู นะคะ ก็ยังมีความเป็นห่วงเด็กๆทุกคน อยากให้พวกเราค่ะ ตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือ นะคะ โตขึ้น จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม เราจะมีความคิดความอ่าน นะคะ มีความรู้ มีความเก่งกาจสามารถ ตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ แล้วก็เลือก ทำในสิ่งที่ ถูกต้อง นะคะ เป็นพลเมืองที่ดีของ ประเทศชาตินะคะ เป็นอนาคตที่ดี นะคะ จะทำให้ประเทศไทยเรานั้นเนี่ย เอ่อ อยู่ ร่วมกันได้อย่าง มีความสุข นะคะ สิ่งที่ครูอยากฝากนักเรียนมากๆเลยนะคะ ก็คือ ตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณครู เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ และในที่สุดก็เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ที่ดีของประเทศชาติ นะคะ สำหรับ ความ รู้สึกที่ประทับใจกับ คณะผู้บริหาร เพื่อนๆนะคะ คณะครูและบุคลากรของโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี นะคะ ซึ่งคุณครูถึงแม้จะมาสามปีค่ะ แต่ว่าก็มีความ มีทั้ง มีทั้งสุข มีทั้งสนุก ก็เต็มเปี่ยมกับรสชาติชีวิตของการ ทำงาน นะคะ กับคุณครูทุกท่านนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากคุณครูทุกท่าน ขอให้คุณครูทุกท่านค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็คุณครูเด็กๆนะคะ ขอให้ตั้งอกตั้งใจนะคะ ทำงานเพื่อที่จะหาความก้าวหน้าให้กับตนเองนะคะ ตลอดชีวิตการทำงานนะคะ มันอาจจะมีสุขบ้าง ทุกข์บ้าง มีอุปสรรคบ้างนะคะ ก็ขอให้พวกเราต่อสู้ และก็ขอให้ทุกคนค่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในหน้าที่การงาน สวัสดีค่ะ
ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวันที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
ขอยกย่องคุณครูผู้สามารถ ท่านเปรื่องปราดมากล้นจนเกษียณ บนหนทางสร้างสรรค์ที่ภาคเพียร สู่เกษียณวันนี้ที่ภาคภูมิ ในเดือนกันยายนของทุกปีเป็นวาระการเกษียณอายุราชการของครูหลายท่าน ซึ่งโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีของเราก็มีครูผู้เปี่ยมด้วยความสามารถที่ถึงวาระนี้เช่นกัน นั่นก็คือครูนิตยา กฤษณะปกรณ์กิจ ท่านคือครูที่ทำหน้าที่สอนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตลอดเวลาอายุราชการ สามสิบเอ็ด ปีของท่าน ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และเป็นครูต้นแบบที่ดีให้แก่นักเรียน จนได้รับรางวัลคุรุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในโอกาสนี้ดิฉันเด็กหญิงปุญญพรพิมลี ประธานนักเรียน พร้อมทั้งสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ขอขอบพระคุณคุณครูนิตยากฤษณะปกรณ์กิจ ที่เสียสละทั้งแรงกายและแรงใจอุทิศตนอบรมสั่งสอนศิษย์ทุกคน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านประสบกับความสุข ความเจริญ มีพลานามัยแข็งแรง และมีอายุยิ่งยืนนานค่ะ
ลูกศิษย์ขอมุทิตาว่าเป็นกลอน ถึงคำสอนที่ดีมีความหมาย จักจดจำไว้เคียงคู่มิรู้คลาย ตราบชีพวายขอน้อมนำจำใส่ใจ ครูผู้มอบศาสตร์ศิลป์ถิ่นต่างชาติ ท่านเปรื่องปราดภาษาน่าเลื่อมใส ล้วนอังกฤษพร้อมทั้งจีนถ่ายทอดไป ให้ศิษย์ได้ความรู้คู่กายา แต่วันนี้ครูดีที่ขยัน ถึงกาลอันต้องวางกิจจิตสุขี หลังจากตรำงานหนักด้วยชีพพลี ถึงวันนี้มีผลงานขานไขไกล ขออำนาจคุณพระศรีที่ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตให้ชีวีท่านสดใส ปลอดทุกโศกไร้ทั้งโรคาภัย สุขสมในฤดีศรีสราญ เนื่องในโอกาสนี้เด็กหญิงพิมมาดาเจริญคุณ ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ โปรดประทานพรให้คุณครูนิตยา กฤษณประกรกิจ และครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง และมีจิตใจที่แจ่มใสตลอดไปค่ะ
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจ ลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารและท่านรองทั้งสามท่านนะคะ ดิฉันนางสาวธัญนิตอินเอี่ยมค่ะ ผู้เกษียณราชการโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีค่ะ ดิฉันเป็นครูที่อยู่ที่นี่มาสี่สมัยนะคะ สมัยแรกคือท่านผอ.ธวัฒน์ ท่านที่สองคือผอ.เตือนใจค่ะ ท่านที่สามท่านดอกเตอร์พรพันธ์ค่ะ ท่านที่สี่คือท่านผอ.พนิดานะคะ ดิฉันประทับใจในโรงเรียนอนุบาลนนท์นะคะ มีคุณครูที่น่ารักแล้วสั่งสอนศิษย์ให้เป็นเด็กดี แล้วก็นำชื่อเสียงมาให้โรงเรียนอนุบาลนนท์นะคะ ประทับใจทั้งคุณครูแล้วก็เด็กๆนะคะ เป็นเด็กที่น่ารัก โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำจังหวัด ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยก็อยากจะให้บุตรหลานของตัวเองมาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลนนท์นะคะ คุณครูก็ขอขอบพระคุณท่านผอ.แล้วก็คุณครูที่อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนนท์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ รักนะคะทุกคน
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใคร จะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์ แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่ง สอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา
ค่ะ ในเดือนกันยายนของทุกๆปี เป็นวาระที่มีการเกษียณอายุราชการของข้าราชการทุกหน่วยงาน นะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ โรงเรียนอนุบาลนนท์ของเราเนี่ยได้มีคุณครูบุคลากรที่เกษียณอายุราชการสองท่าน ก็คือคุณครูนิตยา กฤษณประกรณ์กิจ และก็คุณครู ธัญนิตอินเอี่ยมนะคะ ท่านทั้งสองคนเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ครู ซึ่งเป็นปูชนียบุคคล เป็นแบบอย่างสำคัญ นะคะที่สร้างคุณงามความดี ให้กับรุ่นน้อง คุณครูบุคลากรทุกคน รวมทั้งลูกศิษย์ลูกหานะคะ ตลอดระยะเวลานะคะที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งครูและปฏิบัติหน้าที่ครูในโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีแห่งนี้นะคะ ท่านได้ประกอบคุณงามความดีต่างๆให้กับโรงเรียนนะคะ ซึ่งคณะครู ผู้บริหารและบุคลากรทุกๆคนซาบซึ้งนะคะในคุณงามความดี และก็ในความเสียสละของท่าน ทั้งแรงกายแรงใจแรงสติปัญญาที่ท่านทุ่มเทให้กับโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีแห่งนี้นะคะ พวกเราทุกคนนะคะจะจารึกคุณความดีของท่าน ตลอดไปนะคะ สุดท้ายนี้ ก็ขออาราธนา พระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพร ให้กับคุณครูทั้งสองท่าน ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีชีวิตหลังการเกษียณอายุราชการที่ดีงาม คิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมประสงค์ และมีครอบครัวที่มีความสุข อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานตลอดไปค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
มุทิตาจิตศิษย์แด่ครูของฉัน ผู้รังสรรค์สอนสั่งหวังเกิดผล ยกวิญญาณด้านจิตใจหัวใจคน จากวังวนหลุดพ้นอวิชชา ในเดือนกันยายนของทุกปีเป็นวาระเกษียณอายุราชการของครูหลายท่าน ซึ่งโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีของเราก็มีครูผู้เปี่ยมด้วยความสามารถที่ถึงวาระนี้เช่นกัน นั่นก็คือ ครูธัญนิต อินเอี่ยม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านทำหน้าที่สอนวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ เพื่อปั้นแต่งลูกศิษย์ตัวน้อยให้อ่านออกเขียนได้ เนื่องในโอกาสนี้ ดิฉันเด็กหญิงปุญญพรพิมลี ประธานนักเรียน พร้อมทั้งสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ขอขอบพระคุณคุณครูธัญนิต อินเอี่ยม ที่เสียสละอุทิศตน สั่งสอนศิษย์ทุกคนให้เป็นคนดี พร้อมกันนี้ หนูขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านประสบกับความสุขความเจริญ มีพลามัยแข็งแรง และมีอายุยิ่งยืนนานสืบต่อไปค่ะ
การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ถึงเวลาวางไม้พายได้สุขสันต์ จากที่มุ่งงานหนักในทุกวัน จนฝ่าฟันราบรื่นชื่นอุรา คอยปลูกปั้นให้อ่านผ่านฝึกคิด คอยประสิทธิ์ศาสตร์เขียนเรียนภาษา เป็นครูดีที่มีจิตเมตตา อันวาจานิ่มนวลทุกช่วงตอน แด่คุณครูผู้นี้ที่ศิษย์รัก คอยทอถักตรากตรำพร่ำบ่นสอน ชี้แนวทางภาษาไทยด้วยอาทร นำคำกลอนแทรกคุณค่าน่าชื่นชม ถึงวาระ หกสิบ ปีที่ได้พัก ศิษย์ประจักษ์ความรู้ดังใจสม ขอกราบลาครูด้วยจิตภิรมย์ หากทุกข์ตรมให้สุขีเปรมปรีดา เนื่องในโอกาสนี้เด็กหญิงพิมมาดาเจริญคุณ ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ โปรดประทานพรให้คุณครูธัญนิต อินเอี่ยม และครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง และมีจิตใจที่แจ่มใสตลอดไปค่ะ
จับชอกปากกาเขียนคำว่าลา ก่อน จบแล้วละครถึงตอนครูนั้นต้องลา โรงเรียนที่รักศิษย์รักรักดังดวงตาใจหายเมื่อได้ยินว่า ถึงคราจำต้อง จากจร แต่นี้ต่อไป เหลือไว้เพียงคุณความดี เรือจ้างลำนี้คงต้องจอดพักก่อน วันเกษียณครูคนนี้ที่เคยพร่ำสอนฝากเพลงนี้เป็นบทกลอนแทนใจครูไทยทุกคน วันเกษียณครูคนนี้ที่เคยพร่ำสอนฝากเพลงนี้เป็นบทกลอนแทนใจครูไทยทุกคน